สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม Faggy ในเกม Pokémon Go นะครับ วิดีโอนี้นะครับเราจะมา battle ใน Sinnoh League กันนะครับ โดย Sinnoh League นะครับก็จะเหมือนกับ Great League เลยนะครับ ก็คือสามารถใช้โปเกมอนที่ ซี พี ได้ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่าความพิเศษของลีกนี้นะครับก็คือเราสามารถใช้ได้แค่โปเกมอนในเขตของชินโอนะครับ หรือก็คือโปเกมอนใน gen ที่ สี่ นั่นเองนะครับ โดยทีมที่เราจะใช้ในวิดีโอนี้นะครับก็จะมี ฟูวาไลท์นะครับ เป็นโปเกมอนธาตุผีแล้วก็บินนะครับ ซี พี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ท่าที่ใช้นะครับก็จะมีคำสาปนะครับ ท่าเร็วเป็นคำสาป ท่าเร็วนี้เป็นท่าเร็วที่ดีที่สุดของฟูวาไลท์แล้วนะครับ ผมลองใช้มา แล้วก็ท่าชาร์จก็จะมีสายลมเยือกแข็งนะครับ เป็นท่าน้ำแข็งนะครับ ท่านี้สามารถ debuff ลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสายลมบอกเหตุนะครับ ก็จะเป็นท่าชาร์จท่าผีนะครับ ไอ วี ของฟูวาไลท์ตัวนี้นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ ก็จะเต็มค่าป้องกันนะครับ แล้วก็ เอช พี เต็ม โจมตีก็ใช้ได้นะครับ ซี พี ลง พันห้าร้อย พอดี แล้วก็ต่อไปเป็นมูคูฮอกนะครับ ตัวนี้ ซี พี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ไอ วี ตามนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Shadow ด้วยนะครับ ท่าที่ใช้นะครับ ท่าเร็วก็จะเป็นโจมตีด้วยปีกนะครับ เป็นท่าธาตุบินนะครับ แล้วก็ท่าชาร์จเป็นระเบิดอารมณ์กับ Brave Bird นะครับ ระเบิดอารมณ์ใครที่สามารถเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนก็ดีนะครับ ท่านี้มันไม่ได้ดีอะไรนะ แล้วก็โดคูร็อคนะครับ เป็นโปเกมอนธาตุพิษแล้วก็ต่อสู้นะครับ โดยตัวนี้ ซี พี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ไอ วี ตามนี้เลยนะครับ เกือบเต็มนะครับ แล้วก็ท่าก็จะมีท่าเร็วเป็นตอบโต้นะครับ ท่าท่าต่อสู้ แล้วก็ท่าชาร์จเป็น Sludge Bomb นะครับ ธาตุพิษ แล้วก็ระเบิดโคลนนะครับ เป็นธาตุดิน ตัวนี้ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับ สามารถใช้ท่าได้หลายธาตุเลย โอเค เดี๋ยวเรามา battle ตาแรกกันเลยนะครับ กับชิโนลีกนะครับ โอเคครับ มาดูตาแรกกันนะครับ ในชิโนลีกของเรา ตัวเปิดเราใช้เป็นฟูวาไลนะครับ โปเกมอนธาตุผีแล้วก็บิน ซึ่งตัวนี้นี่ค่อนข้างกันได้หลายธาตุนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างปลอดภัยนะ เราก็เลยใช้เป็นตัวเปิดนะครับ โอเคครับ เจอคู่ต่อสู้แล้ว คู่ต่อสู้เราเป็น rank ยี่สิบนะครับ ใส่เสื้อเอชิแลน โอเค เปิดมาเราเป็นฟูวาไลนะครับ ของเขาเป็นเคเซเลียนะครับ ซึ่งฟูวาไลนะครับ เป็นธาตุผีนะครับ นะครับ เคเซเลียเป็นธาตุพลังจิตนะครับ ถือว่าฟูวาไลเราเปิดมาเราได้เปรียบนะครับ โอเค เราใช้ท่าใส่ลมเยือกแข็งไปก่อนครับ เพื่อลดพลังโจมตีเขาโอเคครับ ตอนนี้เขาเหลือหนึ่งโล่แล้ว เขาใช้ท่ามาก่อนผมหวังว่ามันจะเป็นท่าปมหญ้านะ ผมจะได้ไม่กัน ปมหญ้า มูนฟอส โอ้โห แรงอยู่นะ แต่ก็ไม่แรงมาก <laughs> มันก็ไม่ได้แรงนี่หว่า โอเค เราใส่ลมบอกเหตุไปครับ สายลมบอกเหตุนะครับเป็นท่าชาร์จธาตุผีนะครับซึ่งมันเข้าพลังจิตเยอะนะครับถ้าเขาไม่กันก็ damage ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากอีกแล้ว โอเคเขาใช้มาน่าจะเป็น ไม่มูนฟอสก็ปมหญ้านะซึ่งมันเข้าเราไม่เยอะเราก็ไม่ต้องกันนะครับ โอเค นิดเดียวนะครับทนได้ แล้วเขาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นโทรีเดฟนะครับเรารีบเปลี่ยนเป็นโดคูล็อกเลยครับโดคูล็อกนะครับใช้ท่าเร็วเป็นท่าตอบโต้นะครับเป็น เอ่อเป็น ท่าท่าต่อสู้นะครับซึ่งมันเข้าโทรีเดฟค่อนข้างเยอะนะครับโทรีเดฟเป็นหินแล้วก็เหล็กนะครับหินแล้วก็เหล็กมันแพ้ต่อสู้นะครับแพ้ทั้งสองธาตุเลย โอเคแล้วเราใช้ท่าชาร์จเป็นระเบิดโคลนนะครับซึ่งระเบิดโคลนเป็นธาตุดินนะครับหินหินแล้วก็เหล็กก็แพ้ดินเหมือนกันนะครับก็คือโทรีเดฟนี่โดนสามารถโดนโดคูล็อกเราปราบได้ง่ายๆเลยครับ แล้วเขาน่าจะเปลี่ยนกลับมาเป็นเคเซเลียนะเพราะว่ามันโจมตีเข้า อ๋อแต่เคเซเลียเขาใช้ธาตุเร็วเป็นธาตุอันนั้นครับ Fairy Fairy มันเข้าพิษน้อย โดคูล็อกมีธาตุพิษด้วยนะครับมันก็เลยสามารถกัน Fairy ได้ก็เลยโดน เคเซเลียเขาไม่หนักมาก ตอนนี้โล่เขาหมดแล้วนะครับ เขาใช้ท่าชาร์จมาน่าจะเป็นท่า Moon Force นะครับซึ่ง Moon Force เป็น น่าจะ เอาปมหญ้าเฉยเลยไม่น่ากันเลย โอเคแล้วเราจะเปลี่ยนเป็น ฟูวาไลท์นะครับ โอเค เราเอาฟูวาไลท์มารับ damage แล้วกันเราก็ไม่ต้องกันนะครับ จากนั้นเราก็จะเอา มูคูฮอกแล้วกันครับผม ตัวสุดท้ายของเขาเป็นโปเกมอนธาตุดินนะครับมูคูฮอกเราถือว่าได้เปรียบอยู่นะ ผมจะเก็บท่า Brave Bird ไว้ให้ใกล้เคียงสองครั้งที่สุดนะครับ แล้วเราก็จะปล่อยไปทีเดียวเลยเฮ้ยตามจริงเขาไม่มีโล่แล้วนี่หว่าเราปล่อยเลยก็ได้ โอเคตรงนี้เรากันไปก่อนครับ แล้วเราก็ปล่อย Brave Bird ไปเลยครับ โปเกมอนธาตุดินโดนท่า Brave Bird ไปไม่รอดแน่นอนครับ Brave Bird เป็นท่าที่แรงมากครับเป็นโปเอเป็นท่าชาร์จธาตุบินที่ค่อนข้างแรงนะครับแรงมากเลยแต่มันก็จะแลกมากับการที่ลดพลังป้องกันเรานะครับ แต่มันก็ไม่จำเป็นอยู่แล้วครับเพราะว่าเราปิดฉากเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคตาแรกก็ชนะไปนะครับ โอเคมาครับ ตัวเปิดเราใช้เป็นฟูวาไลท์เหมือนเดิมนะครับเป็นโปเกมอนธาตุผีแล้วก็บิน ซึ่งตัวนี้กันได้ค่อนข้างหลายธาตุนะครับค่อนข้างปลอดภัยนะเราก็เลยใช้เป็นตัวเปิดนะครับ โอเคมา เจอคู่ต่อสู้แล้ว เป็น rank Ace ด้วยนะครับ เปิดมาแล้วเป็นฟูวาไลท์เหมือนเดิมนะครับของเขาเป็น โทโทดอนนะครับโปเกมอนธาตุน้ำแล้วก็ดินนะ เราน่าจะได้เปรียบอยู่นะเพราะว่าเราเป็นโปเกมอนธาตุบินนะครับของเขาเป็นดิน เราก็จะกันการโจมตีธาตุดินเขาได้ โอเคเราใช้สายลมเยือกแข็งไปนะครับ ถ้าเขาไม่กันก็ damage ไม่มากไม่น้อยนะครับแต่ว่ามันจะช่วย debuff ลดพลังโจมตีเขาได้ด้วย โอเคเขาไม่กันนะครับ แล้วเขาโจมตีมาน่าจะเป็นท่า น่าจะเป็นท่าน้ำนะ เรากันเผื่อไว้ก่อน พลังปัตตภีไม่น่ากันเลย โอเค เราใส่ลมเยือกแข็งไปทีนึงครับ โอเค damage เยอะอยู่นะครับ โอเค ครั้งนี้เราจะไม่กันนะครับ น่าจะเป็นพลังปัตตภีเหมือนเดิมแหละ เนี่ย แต่ทิ้งตัวทับเป็นการโจมตีธาตุ normal นะครับ ยังไงมันก็เข้าเราน้อยอยู่ดี เพราะว่าเราเป็นธาตุผีนะครับ มันกันธาตุ normal ได้ แล้วเขาเปลี่ยนมาเป็นโปเกมอนธาตุดินแล้วก็หินนะครับ โดไซดอนนะครับ โอ้โห แล้วทีนี้เปลี่ยนเป็นเอลูเรโดอีก เราใช้ระเบิดโคลนใส่เอลูเรโดไปครับ น่าจะรับ damage ประมาณหนึ่งนะ ถ้าไม่กัน โอเค เขากันนะครับ ตอนนี้เหลือโล่หนึ่ง เอลูเรโดนะครับ เป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตต่อสู้นะ ตัวที่เหมาะที่สุดก็น่าจะเป็นนี่แหละครับ ฟูอะไร เพราะว่าฟูอะไรเป็นผีแล้วก็บินนะครับ ผีสามารถกันพลังจิตได้นะครับ แล้วก็บินสามารถกันท่าต่อสู้ได้ แล้วเราก็ใช้สายลมเยือกแข็งไปครับ เพื่อลดพลังโจมตีเขา โอเค ตอนนี้โล่เขาหมดแล้วนะครับ เราใช้สายลมเยือกแข็งอีกทีหนึ่งครับ ทันด้วย โอเคครับผมเหลือนิดนึง เก็บงานได้ปะไม่ได้ไม่เป็นไร เราจะได้ชาร์จท่าให้โมคุฮอคด้วยนะครับ แล้วเราจะใช้ท่าเบฟเบิร์ดใส่โดไซดอนแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะใช้ทันหรือเปล่า เพราะโดไซดอน ไม่รู้ว่าจะปิดฉากโดไซดอนได้หรือเปล่านะ เพราะว่าโดไซดอนก็เป็นธาตุหินด้วย มันกันธาตุบินได้หน่อยๆนะครับ แต่ว่าในตัวมันก็มีธาตุบินด้วยนะ น่าจะโดน damage จากเบฟเบิร์ดหนักอยู่แล้ว เราก็กันไปครับ โอเค แล้วเราก็ใช้เบฟเบิร์ดไปเลยนะครับ น่าจะได้อยู่แหละมั้ง โอเค รูดไม่ค่อยโดนเลยโหธาตุบินรูดโคตรยาก โอเคครับผมเรียบร้อย โอเคผมชนะไปตอนนี้ โอเคครับมา มาครับเจอคู่ต่อสู้แล้ว เป็นแรงยี่สิบเหมือนกันนะครับ เปิดมาเราเป็นฟูลไลท์นะครับ โปเกมอนธาตุผีแล้วก็บินเหมือนเดิม ส่วนเขาเป็นมานิวล่านะครับ โปเกมอนความมืดแล้วก็น้ำแข็ง เขาได้เปรียบแล้วนะเปิดมา แต่เราจะไม่โลกลักนะครับ เราจะไม่เลิกลัก จะพูดโลกกับเลิกลัก เราจะไม่เลิกลักนะครับ เราจะใช้สายลมเยือกแข็งไป แล้วเราจะไม่เปลี่ยนเป็นโดคูล็อกนะครับ เรารอฟูลไลท์เรา เค โอ แล้วแล้วเราค่อยเปลี่ยนเป็นโดคูล็อก เราจะไม่เป็นฝ่ายที่สับโปเกมอนก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเสีย เพราะว่ามันจะเสียเปรียบ โอเค เขาใช้ท่าหลอกลวงนะครับ เราไม่น่ารอด แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นโดคูร็อคมาเลยครับ โดคูร็อคนะครับ ชนะธาตุมานิวล่าสองธาตุเลยนะ มานิวล่าเป็นความมืดแล้วก็น้ำแข็งนะครับ มาแพ้ต่อสู้ทั้งสองธาตุ แล้วเขาสับเป็นโดคูร็อคนะครับ เราจะใช้ระเบิดโคลนใส่นะครับ ท่านี้โดคูร็อคโดนไปเจ็บหนักแน่นอนครับ โอเค โอเค เรา เค โอ เขาได้ก่อนเขาใช้ท่า ถือเป็นเรื่องที่ดี ต่อมาเขาเป็นฟูลไลท์นะครับ โอ้โห งานนี้ลำบากละ โอเค Sludge Bomb ไปครับ เผื่อเขาไม่กัน ผมจะสับเอามุคูฮอกมานะครับ เพราะว่ามุคูฮอกเป็นธาตุ normal นะครับ มันสามารถกันการโจมตีธาตุผีได้ ฟูลไลท์โจมตีเป็นธาตุผีนะครับ แล้วเขาใช้ท่าชาร์จมาน่าจะเป็นสายลมเยือกแข็งนะ แล้วก็กันไว้ก่อนครับ Shadow Ball เลยโห ท่าแรงเลย แต่เรามีโล่อยู่สองโล่นะครับ ไม่ต้องห่วง ทันใช้ Brave Bird แน่นอน โอเค ไปเลย Brave Bird โดน Brave Bird เข้าไปไม่น่ารอดแน่นอนนะครับ จะว่าไปทีมนี้เขาเหมือนเราสองตัวเลยนะ ทั้งฟูลไลท์แล้วก็โดคูร็อคเลย โอเค โอเคครับผม ชนะเป็นที่เรียบร้อย มาครับ เจอคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็ว เป็นแรงยี่สิบนะครับ มีบีดอฟเกาะบนหัวด้วย มาเปิดมาแล้วเป็นฟูลไลท์นะครับ ของเขาเป็นโดลาเปียนนะครับ ก็เราก็แอบเสียเปรียบอยู่นะ เขาโจมตีมาเป็นธาตุมืดนะครับ ผีมันแพ้มืด แล้วก็ใส่ลมเยือกแข็งเพื่อ debuff เขาไปก่อนนะครับโอเคครับ ตอนนี้เขาเหลือหนึ่งโล่แล้ว เฮ้ย เขาจะชาร์จเรื่อยๆเลยเหรอ โอ้โห เขาหมอวะครับ เขาชาร์จเรื่อยๆเลย ไม่ยิงท่าชาร์จใส่ฟูลไลท์เราด้วย โอเค โอเค โอ้ เขาหมอว่ะ ตอนนี้ท่าชาร์จเขาน่าจะเยอะมากเลย เราเอาโดคูร็อคไปครับ แล้วเขาเปลี่ยนด้วยครับ เขาเปลี่ยนเป็นโดคูร็อคเหมือนกันครับ เราใช้ระเบิดโคลนเลยครับ ตอนนี้โล่เขาหมดแล้วนะครับ โดนระเบิดโคลนอีกทีนึง โดคูร็อคเขาเสร็จแน่นอน เขาใช้มาเป็นท่าน่าจะระเบิดโคลนเหมือนกันนะครับ แล้วก็กันไว้เลย โอเคโอเค ผมจะสับเป็นมุคุฮอกแล้วกันนะ เพราะผมจะเก็บระเบิดโคลนของโดคูร็อคไว้ใช้กับ โดราเปียนเขานะครับ เขาโจมตีมันน่าจะเป็นระเบิดโคลนเหมือนเดิมนะ ไม่น่าจะต้องกัน คงไม่ใช่ Sludge Bomb หรอก โอเค damage ไม่มากนะครับ แล้วเราก็โจมตีด้วยปีกใส่ไปเลย เขาใช้เป็น เบโลเบลนะครับ โปเกมอน normal ไม่ค่อยเจอคนใช้เลย เรา Brave Bird ใส่ไปเลยครับ เรียบร้อยครับผม โดน Brave Bird ไปร้อยทั้งร้อยเสร็จแน่นอน แล้วเขาโจมตีมานะครับ เราจะปล่อยไปเลย เพราะว่าเราจะปิดฉากโดราเปียนด้วยโดคูร็อคนะครับ เราปล่อยมูคูฮอกไปเลย มาครับ โดคูร็อคเรา ระเบิดโคลนใส่เลยครับ เรียบร้อยครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะทีมนี้ จะมีตัวที่แบบเขาใช้กันเยอะๆก็เป็น ฟูวาไลท์นะครับ แล้วก็โดคูร็อค แล้วก็มีตัวอินดี้อย่างมูคูฮอกนะครับ เอาไว้แก้ทาง แล้วก็สำหรับใครที่อยาก add เพื่อนผมมานะครับ ก็สามารถ add มาได้ตามเลขนี้เลยนะครับ ขอโชว์ตัวสักหน่อยนะ เหมือนปะ เสื้ออันนี้เป็นเสื้อครบรอบ ยี่สิบห้า ปีโปเกมอนนะครับ ของ Converse โอเค แล้วก็ใครที่อยาก add เพื่อนผมมาก็สามารถ add มาได้ตามเลขนี้เลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบครับผม